สาธุ มาวัดสิงห์ ยิ่งรักกันในวันนี้ เป็นมงคลพิธีมีคุณค่า สันติภาพ ซาบซึ้งใจธนิยา เป็นคู่ขวัญคู่ชีวาพาสุขใจ ลือวิเศษไพบูลย์มอบไมตรี บ้านเตมีสีสุขปลูกรักให้ เป็นทองแผ่นเดียวกันตลอดไป หลวงพ่อโตดลใจให้ร่มเย็น นมัสการหลวงพ่อเพชรใจเด็ดเดี่ยว ด้วยรักเดียวตั้งใจทำให้เห็น ทั้งคุณเฟิร์นคุณมี่นี้จักเป็น ผู้ดับความทุกข์เข็ญให้แก่กัน มาวัดสิงห์ยิ่งผูกพันสัญญารัก ให้ประจักษ์ยาวนานสารสุขสันต์ เหมือนวัดสิงห์โบราณนานนิรันดร์ ให้รักกันยาวไกล ได้สุขเทิน บัดนี้ พระสงฆ์ทั้ง9รูปโดยมีพระสมุห์อรรถพลอนุจารีเจ้าอาวาส เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลยิ่ง แก่เจ้าสาวเจ้าบ่าว คือนางสาวธนิยาลือวิเศษไพบูลย์หรือว่าคุณเฟิร์น และคุณสันติภาพเตมีศรีสุขหรือว่าคุณมี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ได้พร้อมใจกัน ทำบุญตักบาตรเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเป็นที่เรียบร้อย ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญเจ้าสาวเจ้าบ่าว คุณแม่ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ตั้งใจ กล่าวคำถวาย ภัตตาหารและเครื่องบริวารตั้งนะโม3จบพร้อมกันครับ